ทำไมคุณแม่หลังคลอดต้องทานโพรไบโอติกส์
สาเหตุหลักๆเลยเวลาคนคลอดลูกก็อยากให้ลูกแข็งแรงเป็นเรื่องปกติมากๆเลยจุลินทรีย์นั้นเนี่ยเวลาที่คุณแม่ให้น้ำนมลูกโปรไบโอติกที่ดีก็จะถูกส่งผ่านแม่สู่ลูกและอีกหนึ่งสาเหตุก็คือภาวะหลังคลอดจะเจอริดสีดวงเป็นภาวะต่อเนื่องแต่ตอนท้องจนมาถึงหลังคลอดการเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีอย่างต่อเนื่องในลำไส้จะทำให้ปรับสมดุลการขับถ่ายได้ดีขึ้นค่ะแล้วก็ช่วยลดการเกิดริดสีดวงได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการต้องปรับโภชนะบำบัดควบคู่ไปด้วยค่ะ
แล้วโพรไบโอติกมีความจำเป็นขนาดไหนต่อคุณแม่หลังคลอดครับ
จริงๆก็จำเป็นมากนะเพราะว่า1ช่วยฟื้นฟูร่างกายด้วยบางคนน่ะคลอดลูกแล้วก็จะมีภาวะซึมเศร้าการเพิ่มจำนวนโปรไบโอติกจะช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ช่วยปรับสมดุลภายในลำไส้ลดอาการเกิดริดสีดวงนะคะและที่สำคัญเพิ่มภูมิต้านทานให้กับทั้งตัวคุณแม่และตัวลูกน้อยได้ค่ะเพราะ reverze ของเรานั้นถูกคิดค้นโดยทีมแพทย์นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญด้านลำไส้และผลิตในประเทศเยอรมนีและที่สำคัญมั่นใจได้เลยว่า reverze ของเรานั้นเป็นโปรไบโอติกส์และเป็นจุลินทรีย์ที่ดีสำหรับใครนะคะที่เป็นคุณแม่หลังคลอดและมีปัญหาเหล่านี้รีบทักหาทีมงานผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยค่ะ